มื้อนี้ผมมีเงินมาให้แม่ มีแต่คำ
เฮ้ย
แม่
บ่ว่าดอกก็ได้
ครั้งแรกในสวิตได้นี่เลยย้อนเสาแหล่บรรณาเนี่ยนะ
สบาย อ่า
ใส่ของดีแน่นะพี่เด้อ
อ่าจะลอง
เด้อตัวเนี้ย
ไปเมืองไทยกะไข่ใหญ่เนาะ
วันแม่ผมเด้ใกล้วันแม่วันแม่
เออแม่วันแม่วันแม่วันแม่ไทย
เออ อ่าแม่
มามาหอมนะแก้มนะบ่ได้หอมแก้มเธอแล้วโดนโดนเดิบแล้วบ่มัน
อยู่ข้างนี้เลยไง
หอมหอมแต่แก้มผู้สาวหลายหอมแต่แก้มผู้สาวหลายเนี่ยเจอหนาเวทีนะผู้สาวเอาแก้มมาให้สง่าตอกโลดนะ
มีความสุขมีความสุขแบบนี้
สบายดีสบายดีทุกคนตอนหับทุกคนเข้าสู่ซ่องละน้อยนี่ตอนหับทุกคนเข้าสู่ซ่องละน้อย
เป็ดแก
แต่ละน้อยมาตอนหับสแลบานามาแต่บางกอกเสียงเหมอ
สวัสดีครับ
อ่ะให้เวาไทยค่ะ
โอ้ไทยอีกแล้ว
ไม่นะ
แต่เราเวาไทยโซโซกันเวาไทยเบิ่งนี่
พอไทยป่ะ
สบายดีให้เพิ่นเลย
สวัสดีครับ สบายดี สวัสดีเลยสวัสดีครับ โอ้
เออเข้าท่าแบบไหนโอ
มันเป็นอันอย่างของอันข้องของของข้าเจ้าแล้วของข้าเจ้า
ย บเนียนปันไดแต่ว่าก็ก็ให้โอกาสได้ให้โอกาส
ลิขสิทธิ์แล้ว เป็นลิขสิทธิ์แล้ว
นี่เห็ดกินถ่าเด้อทุกคนเห็ดกินถ่าอ้ายแต่น้อยน่ะได้
ผมประสงค์ออกมา
สบายดี
เฝ้า
ไอเดด
แต่น้อยน่ะ
สบายดี
ถึกแต่งตั้งให้ได้เฝ้ากอหน่อไม้นี่
โตละโล
ข้าวเปียก
สั่งเพิ่นถ้วยเช้าพันเพิ่นเอาให้ถ้วยละห้าสิบพัน
ข้าวโพดเนาะ
ก็เลยได้พึ่งพาอาศัยหลานนั่นน้องกัน
โถซอย
เบื้องหน้าลานผู้ซอยเลยกันนะบ่อยาก
รู้ซอย เบิกไว้ละคนซอยกัน
เมื่อจังทิดละ
สุดนี่ไปสองทิศป่าย
นาน
สองทิศป่าย
คิดว่าเมนูอยู่บ้านเลยบ่
เกือบเช้าเมื่อกินฮอดบ้านตั้งแต่ยังออกไปขามของ
<laughs> ยังที่ว่าแต่ออกเครื่องโว้
อืม ถ้าเราออกเพื่อครับ
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ก็คือมีมีการสั่งอาหารไว้อีกได้อเขาวานบ่
อืม
สั่งยังไงไว้ให้กิน
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงเห็ด
อันนี้คือ
ส้มเห็ด
เรียบร้อยเมื่อเรียบร้อยเสียงเหมือจัดการกับจัดลองไอสง่าไอสง่าผู้เดียวบดถ้วยหนึ่งสมเฮ็ดทุกคนพูด
เอาเสือคู่
นี่พากันเฮ็ดเลี้ยงซุ่มถ่าเนาะ
ตอนนั้น
ตุพ่อก็มาพ่อเสียงเหมือก็มามาลัด
นั่นว่าคน มัวนั่นแต่การกินอันนั้นนะมัวนั่นแต่การกินเป็นไง
<laughs> บัดละน้อยบัดนี้
ตอนนี้มาฮอดที่มังคารแล้วเด้อโคกบักนอการที่บ้านของแหล่บ้านนา
ถ้วยสิบห้าพัน แม่ แม่
อืมยำอุ้ยบ่เรื่องเลย
มาฮอดแล้ว ตอนนี้แม่มันกำลัง
เมื่อบ่นี่ เยอะแล้วสวยแล้ว
ผม
อิ่มแล้ว
ไปคั่วอยู่
ยิ้มแล้ว
เพราะว่า
เออเป็นของลูกบัดนี้
ต้มข้าวเปียก
ทุกคน
เจ้าฟานเอาโลดตานี่นะเฮาบ่มีเงินมาให้เจ้า
เหมือนเหมือนเหมือนจะทำการเซอร์ไพรส์
เจ้าบ่ได้ดอกเงินนำเฮามีหยังจะลอง
บ่ให้บ่ให้เงินมาท่านซะ
จักแล้วเอามา
เอ้ย
ไม่
แล้ว
เอามาบ่
ยังล่ะ
มีหยังค่ะ
บ่มีเงินเอาอันนั้นมา
เอาหยังเอา
เอามันมีมันมีแล้วมันมี
ยาสีข้าวบ่
เออยาสีแขว
ยาสูบ วะ บ่ทั้งเอ่อคนลาวคนอีสานเขาจะเอาฝากกันนะ
เออ
มันเป็นของจากกรุงเทพนะของไม้
อ่าอันนี้จาก FC ของสาวแหล่บรรณาพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศที่เป็นแห่งใจให้สาวแหล่บรรณามายืนจุดนี้ได้
อ่าฮะ
แมน
เมื่อนี้ยอดวิวกับ49 ล้านวิว
แม่นแหละมื้อมื้ออื่นน่าจะหา
ว้าวว้าว
ขอบใจ
สิบล้าน
ว้าวว้าวว้า
หลาย ๆเด
น่าจะ
้อ FC
ว
หาสิบล้าน
ลาวไทยต่างประเทศที่ให้สาวแหล่บรรณาจากบ้านนอกของนาหน้าให้นั่นแหละ
อือฮึ อือฮึ
อ่า ที่ให้ได้ไปทั่วคอนเสิร์ต
อือฮึ
เมื่อนี้ผมมีเงินมาให้แม่ มีแต่คำ
เฮ้ย
ให้จะล่ำแขนให้แม่
ใครมา
บ่ว่าดอกก็ได้
ครั้งแรกในสวิตเลยนี่เลย
สบาย
แม่ในชีวิต
ย้อนเสาแหล่วนาเนี่ยเนี่ยนาน
อ่าติติ
ท่านคำพอใจเด้อเดี๋ยวคำคำพอใจเด้อซีโนเด้อ
ต้นนี่แหละ
โฆษณาให้พ่อ
ทำพอใจเด้อ
น่าป๊าดทำไม
เอาของขวัญให้แม่
เธอว่ามันชีหน่อยกับยาแม่เลย
ที่ห้านเจนาง
คันมีคันสาวขึ้นใหม่ดังบัดน่ะหรือว่าพี่ยังว่าเสร็จวะ
เอ้ย
ก็น่าไปนะแล้วแล้วจังเขาจะเอาจะเส้น
อึบไว้อึบไว้
สอดห้อย
สัมโปมืออยู่เนี่ย
อึบไว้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 
ทำแล้วก็อุบไปก่อนอุบไปก่อนนะ
เอาไปก่อน
เออ
เซอร์ไพรส์
เอาไปก่อน ใส่
อ่
มามามาพี่
ของดีนะ
าจะลอง
เด้อ เดี๋ยวตัวเนี้ย
ไปเมืองไทยกะไทยใหญ่เนาะ
วันแม่ผมเด้ใกล้วันแม่
เออแม่วันแม่
วันแม่วันแม่
วันแม่เออ
วันแม่เมื่อนั้นก็ได้ไป
วันแม่ไทย
มา
ขึ้นเวทีนำ
อ้า ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อือ
เออมากับไส้ละวะ
วันใหม่
มา
เอาเอาเลิกร้านซ้ายหลาก่อน
ไปอยู่ดีไม่แห้งเด้อบักอ้ายเลยให้หมัดให้นี้ให้ดงให้ดังดังเลยให้ดังกว่าเก่าเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุขอบใจขอบใจเด้
บ่ให้ลงจัก
อ่าขอให้แม่
อ
เทื่อ
มีสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกต้องการ นี่แหละสุขภาพแข็ง
อ่า
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
แรงมีความสุขหลายๆปราศจากโรคภัย
อยู่ลำลูก
อยู่เป็นห่มโพมใส่ให้ลูกหลานไปโดนๆ
อืม โอ้เด้อแม่เด้อเด้อพี่น้อง FC ของขวัญให้แม่
FC ชาวลาวชาวไทยเนาะ
วันแม่
แม่ซึ่งอยู่แม่ซึ่งอยู่แม่แม่ซึ่งได้ไหนอะ
ผู้คนว่าเกี่ยวกับนั้นนะ
อ่า
ใช่
เอาอย่าเอาเอาเข้าไปยังมาเนี่ย
โอ
เสื่อง้และบาด
เออ
มันเสื่องแล้ว
เสื่องแล้วหนึ่ง
เอ้
ไปทางไทยก็มีแต่ผู้ใจดีสปอนเซอร์ใหญ่
ย เออ อันนี้บ่ได้แม่นว่า
และก็ค่ายเพลงใหญ่
อันนี้ก็บ่ได้แม่นว่าได้มาจากไสดอก ได้มาจากทุกบาทของอัน
แพง
FC กดฟังเสาแหลบรรณาเออกดฟังเสาแหลบรรณามันยอดวิวมา กระจายไปทั่วโลกจังได้มาเขียนให้แม่นะ
เออ
คำหรือว่าทองนะภาษาไทยว่า
และก็ และก็เงินติบที่สง่ากับเชียงเหมอจะลองไปทั่วคอนเสิร์ตแต่ละห้างแต่ละหมองแต่ละบอน
บ่ได้เอาไปใส่
อ่าบ่ได้ไปใส่
เออ
อ่าเป็นของขวัญเด้อของขวัญเด้
เอามาซื้อกิน
อ
เอามากินให้มันเบิด
เป็นของขวัญ
เอามาซื้อ
พลอยเข้มลิขสิทธิ์เด้อว่าคำนี้
ไปไทยก็ได้ไปขึ้นไปที่ใหญ่
นะฮะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบใจทั้งบดโจ
สาวน้อยเพชร
อ้าว
เด้อ
บันแพง
ขอบใจ
และกระทั่งขอบคุณทั้งอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ
เอ่อเกียรติประจักษ์ชัย
และกับโบกเกอร์
แล้วก็อาจารย์วันพลแล้วก็น้องเบียร์เนาะบรรดาโบรกเกอร์ที่ซอยหางาน
อ่าคนสวย จ้า
ให้สง่าเสมอหรือว่าทีมงานเท่าไหร่บรรณาเฮา
และกระทั่งอาจารย์ มุกดาหาร
เออเหรออ๋อพี่เดชครับพี่เดช
เนี่ย
พี่เดชเดชนะหรือโบรกเกอร์เดช
พี่เดชคนหล่อของเราครับ
ล่าสุดมาส่งฮอดดันมุกดาหารเด้ขอบใจหลายเด้อเด้อ
ภูมิใจหลาย เอาแม่ แม
อ่าแม่
่
แห้งเด้อลูกเบิดสุขูสุคน
มามาหอมนะแก้มนะ
ให้หุ่งให้เฮือง
บ่ได้หอมแก้มเทื่อแล้วโดนโดนเดิบแล้วบ่แม่น
อยู่ข้างนี้เลยไง
แม่หอมหอมแต่แก้มผู้สาวหลายหอมแต่แก้มผู้สาวหลายเนี่ยจะหนาไปที่นะผู้สาวเอาแก้มมาให้สง่าตอกโลดนะ
มีความสุขมีความสุขบัดนี้
โอเค ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออ ผู้อยู่เบื้องหลังอยู่นี่กันนี่ผู้อยู่เบื้องหลังนั่นนี่
เอากินต่อบาดนี้เจ้านั่น
เออ อยู่เบื้องหลังแท้
กินกินกินให้เบิดได้อย่าว่าได้บ่กินบาดนี่นะแม่เอ้ย
อยู่เบื้องหลัง นี
คนยังกิ่นคะแนนเป็นคำ เราไม่
เจนก
มีแต่คีโม่ทั่วทีบนะ
เอ่อภรรยานายห่าง
ผู้ได้ถามพ่อบ้านครับ
จะร้องให้ภรรยา
โอ้ยคีโม่เลย
อย่าพาเปิดเผยเฮ้ยอย่าพาเปิดเผย
คุณนายห่าง คุณนายห่าง
อ่าตัวต้มกระเปียกค่ะเพิ่น
คุณนายเออคุณนายห่างต้องขอเปียกขาเพิ่นมี
เมียบอสค่ะ
เมียบอสเนาะเออใช่
ต่อไปเราต้องเอ้าเว้าเว้าไทยก่อน ต่อไปเราต้องเอิ้นจานรองนี่บอสรองค่ะ
บอสลองนะคะ ตอนนี้ยังเลย
นี่ใช้หน้าบอสนะบอสค่ะ
อ่าเอาเอา
พัดพูดนะ
ในห้างเหรอวะ
นายห้างตอนนี้นี่ภรรยานายห้างคุณจ้ะส่วนอันนี้น่ะ
บอสยังสิกินแกงเฮ็ดอีกอยู่นะ
แม่นยังอันนี้
ลูกบุญธรรมของสาวน้อยของหมักนอ <laughs> เด็กในสังกัดเด็กในสังกัด
วุ่นวายบ่
ซึ่งซึ่งเป็นของหลินผู้นี้เนาะนี่ของหลินผู้นี้
ค่ะมือขาทางมา
โอเค ทุกคนสิพาทุกคนไปเบื้องหลังครัว นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังความแซบค่ะอ๋อสองแอ่งนี่โบแกงเฮ็ดนะเฮ้ยเฮ็ดไปแต่แซบแค่นี้นะนี่นะนี่นะ
ดอกตุ่ม
ใช่อ๋อเจเหมียวกับเจหมิง ไปแม่ล่างถ้วยไปเลย
บ่แล้วเสียนั่น
โทษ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 
เอามือให้เด็กน้อยนี่มัน
แล้วก็เออสะ
ตัวไหนวะมาผมเรา
เฮ้ยถ้าเจ้าเป็นเมนีเมนี
มื้อนี้เป็นเมนูพิเศษได้มื้อนี้ได้ถือว่าเป็นเมนูพิเศษเลยแหละ
เป็น
อ๋อหยาบ
เมนู
กรอบๆเลยเชียง
ไม่ยัง
นี่กรอบๆขนาดเลย
เห็ดโคก
บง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 อยู่ในในเฮ็ด
เฮ็ดกรอบ
โอ้ย อันนี้มันบ่แม่นบ้งเขาเอิ้นว่าคันว่าจะเนื่องกันเป็นดักแด้นะ
เอาว่าปัน
เอาเฮาไปใต้เฮายังกินฮอดด้วงมะพร้าวเนาะด้วงเฮ็ดที่สิบ่กินโพดดีกว่า
อืม เป็นหยังมันเป็นของธรรมชาติตัวนี้
อันเดียวกัน
อันนี้เขาเห็ดโคกตัวนี้นะ
มันกินมะพร้าวกินด้วงมะพร้าวให้มันไตเกลียดตัว ลิงไต่ขึ้นไต่ลงอยู่อะขี่ตีนลิงอยู่นะฮัน
โอ้ย
อันนี้มันบ่มีหยังมันกินนี่เนี่ย
ๆนี่ถึงคนไปแล้ว
ขี่จะขาง ทุกคนเมนูต่อมา แกงเห็ด เมนูที่สาม
อืม
สี่ละป้าดจิตเตไปกรุงเทพอย่าคืออึด
ติดตัว
ติดโตเออ ติดโต
ปฏิเสธ
ป้าได้ไดวะมือกล้องมันนี่เป็นสันๆเส้นๆนั่นไดวุ
ป้ากินลายยางขนาดเลยมัน
ปะนั้นลดความวนมา
ขาวขนาดมาบ้านกว่าขาวขาวเถอะ
กันคือดำจ้ะ
เออเนาะกูก็ว่าอยู่เนาะ
ว่ามาบ้านนะ
ไปตากแดดเนี่ยบริรามมานี่นะ
บริรัมย์อีกแล้ว
บ่เลยล่ะ
บุรีรัมย์
อืม
เมืองบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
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 อืม
ถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอ้ายข้ามมา
เห็นอยู่บนถนนหมายเลขสองสี่นะเฮ้ย
สาว อำเภอนางรอง
ผ่านอยู่บ่ถนนสองสี่อ่าต้องบ่
ผ่าน
ผ่านสองเถื่อแล้วนะ
ถ่ายไว้ให้ ต้องบ่ถ่ายป้ายไว้ให้
โว้ย
เอาเอฟซีนางอำเภอที่นางรองนั่นนี่นะ
เอาจักบาทด้วย
คอยทางที่นางรองคนบ่หับเสียงเหมือกะ
บ่ได้ฮู้จักชื่อเพลงเนาะ
วีได้ไหมเอ้ยวีได้ไหมเอ้ย
เอา
มันจังหับกับคอได้ไหมเอ้ย
เอาแกงสร้างมาแลกกับบ่เอาตอนนี้นะ
พอแท้
เพราะว่าเพื่อที่แกงได้สร้างนะมันหมดหิวตายกว่า
ไปนะ เออยาซะเขาทาตัวนี้ ยาซะสังงนะซะเฮ้ยแกงฟาง
พอ เพื่อที่แกงสร้างทุกข์นะ เขาหิวตายก่อน
อืมแกงเห็ดละโง่เนาะ
ฝันยังเมื่อคืนนี่
ฟันได้ครับ
มันลืม มันลืม พันได้ลืมรู้ได้
เขาบ่ให้เจ้าเนี่ยเงินตานี่เขาบ่ให้เอา
แม่เขามาหาเงินเจ้าจะเครียดบ่แม่
อืมมันจะได้ขายคำบัตร
อ่า
อ้าวใจเย็นใช่ไหมเออทีหลังให้ดอก
ความเราเด้อแล้วมาหามีแต่ขาข้ามเท่านั้นแหละ
เหมือนความเราอีกอะค่ะ
เป็นไงตีเป็นไงคือเป็นชั้นบัดนี้คือย่างไปย่างมา
แน่นท้องบ่
เออ
เป็นยังจังแน่น
ไปยังต้นแม่งลูก
กินหลายเฮ้ย
ก็จะด้วยแล้วลูกให้ตี
เฮ้ยเอ้ย เอาเครื่องเอากองลง
อยากอยากเซียนญาได้ไหมคักแน่ได้เฮ้ยให้ใจบอกแล้ว
มันเป็นหยังเต้นลูกเต้น
อุ้มหลานกูได้มาอุ้มก่อนอุ้มก่อน
อ่าอยู่อยู่บ้างลุงงาสิโอมนะป้าสง่าสิทธิพลได้อลูกเอ้ย
เอ้ย
ไปกินเสร็จเนี่ย
ให้ลุงอุ้มแน่
ให้ลุงอุ้มหน่อยลูก
ลุงอุ้มแน่ให้อุ้มแต่อุ้งอิงหลาย
ของเราคือของไฟมัน
หลานลุงหลานลุง
เออได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
หลานรวมนี่นะหลานรวมนี่
พอแล้วพอเป็นพิธี
ที่ซื้อดอกอันนี้นะ
โอ้ยมันหวานเด้อ
เมียว
ถ้าเจ้าบุริซื้อละมักอยู่
เมียวเอ้ย อย่าลืมไฟโคมด้วยมาเดี๋ยวบ่แรงเด้อ
โยถามบริษัทหมักอยู่เลย
handmade เด้ handmade เด้เฮ็ดด้วยมือเด้
เอาก้านปลาคอใหญ่
มีแต่อนามัยมันนั่นแหละ
เท่าไรก็เท่าไรก็ ราคา
ห้าพันบาท
ของภาค
ยี่ห้อยังก็
ให้เมียบ่ได้
สามล้านนะ
เออบ่ได้ไม่ธรรมดาเนาะ
สองล้าน
ภาคจาก
เกอร์
คักได้ฮะ
สองล้านห้านะสามล้านเนาะ
ถามมันแปลกๆนะเลยนะ
ของตอนเจนก ในราคา
เออคักอยู่เว้ย
สามล้านอื้อฮอตบอย
สามล้านสามล้านบาทเอ้ยสามล้านกีบ
สามล้านกีบ
แต่ว่าบ่เบิ่งเบิ่งฝากฝากนะด้วยอันนี้บ่แม่นมองมองมองมัดมันได้นี่นะเอามัดไว้ซื่อๆได้ มันต้องทางในพูดเอาข้างในพูดมันมีนั่นอยู่เด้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 
ต้องเลย
เบิ่งทุกคน
เขาบอกเวลาตัวอัน
ลอง
เมนูที่
คุยโทรศัพท์กับโบรกเกอร์เขาบ่ให้ตัวใช้เวลาเป่าประโยชน์
ลอง
นี่ คุยไปนำให้มันได้บทถึงนั้นนี่นะ
เฮาเฮาตั้งใจว่าสิเฮ็ดอยู่เด้
คุย มันงามได้
เฮาตั้งใจว่าสิเฮ็ดเบิดทุกอันอยู่ในแถวแถวนี่อ่า
เออบัดเฮานั่งถ่ายทำมันนะ
ค่ะ
คุยงานกับวาดไปนำ
นี่
มา
เนาะ
ลมโทรศัพท์บ่นี่นะ
เห็ดไปนำคุยไปนำขีดไป
เออ เออ
ลมโทรศัพท์จนได้ละ
นำ แน่นอนเขามาซื้อ
กระเดี๋ยวให้มันออกตามลายได้อย่ามันไปออกตามความคิด
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
คึกคักคึกคัก
เออแม่นนะเอาแบบสายหูฟังแบบอัน
ไม่นะคึกคักว่ะ
ๆนับมือ
ของอันไม้ไทยนะ
แซ่บแซ่บขนาดเฮ้ยเออนี่นะอ้า
นับมือนับสิคึกคักเด้อโคมน้อยเด้อ
โคมโนมิวสิก
อ่าฮะไปหน้านอกหาโคมนอยมันดังเลย
ก็ใส่โคบุนอแล้ว
มันดังเลยนะ
เออมันดังแล้วโคบุนอ
อืม
อืมเนาะตัวอะไรครับโคมนอกก็เขาตั้งขึ้นมาเนาะ
มีหยังบัดนี้
เป็นยังลูกฮะ
จากพี่ช่างแตกใส่ตาเลยตาตานะ
เอาไปเช่าบาทไปเช่าเด้อ
บักนาว
บอ
เช่าบาทให้เช่า
ให้นะแม่สมิง
โอ้โห
มา
โอ้เจ๊หนิงบ่ให้ก็ได้
เอา
คันกล้าให้ให้สองร้อยแม่มิง
ให้แม่พ่อบ่มีเงินอยู่เพิ่นว่า
คันกล้าคันให้ให้สองร้อยแม่ให้แม่
ก็แค่เดียวนั่นแหละ
เมื่อแล้วไอ้หงาเมื่อแล้วไอ้สง่าเมื่อแล้ว
โบได้
ก็ค่อยเอาเงินให้ไปแสนให้ละเด้
ระวังมันเหียเด้อ
ยังบ่ได้ให้ได้
เกมยังจะกี่ก่อนใช่
ให้แล้วคน มีแต่แสนเดียว
บ่ได้ยังบ่ได้ให้ได้ไม่เท่า
ใช่ใช่ใช่
เออบ่ทันได้ให้ได้
เจ๊เหมียวไปใส่เกาะมิงเจ๊เหมียวไปใส่
ไอ้โบไปซื้อเหล็กตะปูหันแสนหนึ่งตั้งห้า
เออสองเทื่อแล้วตะปูกับที่ตะทอนนั้นอหย่างอีกค่ะ
ถ่ายรูป
เจ้าเอาไปซื้ออย่างก่อน
เอ๋ว
แถลงกันเด้อทุกคน
เลือกเอาก็ยังว่าสามีก็ขอกินมื้ออื่นเพนว่ากินมื้อแรกก็กินเลือกเอา
แถลงก่อนแม่ แถลงแม่จักหน่อย
มันก็เป็นร้อย
ลืมบอกแก้ว
ก่อนนี
โพด
ลืมบอกแก้ว่โล
เพิ่นได้ใส่คอใหม่เนา
ลืมบอกแก้ว
ก็
ะ
โล
เอาขอนะมัน
ก็เลยมา โซโล่จักหน่อยหนึ่ง
เราย่อมแน่รอ
ฮ่าฮ่า
เลยตัวยมเราบริยาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกเขายืมเขาอยู่เขาเลย
แม่
ต้องขัดท้องเป็นยังไง
เจ้าคือมีลายเซ็นแถวเจ้าสิแขวนภาพสองบ่บัดนี้
แม่แล้วมาใหายก็เอาก็โลละสามสิบพัน
จังหวะแหละ
ใส่ภาพซาวเขายังใส่มาเป็นร้อยเขายังใส่
ในบัตร
อืม
ใส่เป็นยวงมาเส้นสั้นเส้นยาว
เสร็จสลึงเสร็จสองสลึง
คันคันคันแม่คันแม่บ่มักใส่ลาย
คอกมา
บอบัตรโลหาสิบก็มี
เซ็นแม่ปันละน้อยก็ได้เด้อ
บางบอนกับเขาขายโลหาสิบแต่ช่วงนี้เป็ดมันลง
แต่น้อยแห้งหลายคำนะให้ให้คนยืมอะคำมันหลายหลาย
ไปถามแม่ค้าเขาเมื่อวานนี่เขาว่าโลสามสิบแต่มื้อนี้บ่ฮู้
เล่นหัวน้องไอ้ตัวนี้นะ
ฮะ
มีไฟแย่งเลย
ไม่หยัง
เล่นหัวไอ้ตัวนี้
จ่ายกันเท่าไหร่ตกลงราคาก่อนนะ
โอ้ยใจกับคนแล้วไปห้างยูทูบคนแล้วนะ
<laughs> โยนไป YouTube จนเบิด
นั่นไปยูทูบคนแล้ว
ก็ได้
ไปห้างญี่ปุ่นเอา
สิเป็นหยัง
แม่จะจะพูดแม่บันนี้แม่จะไม่ไปทางที่
เว้ย
โจแม่แกสนิทสำไรแล้วขึ้นเบิ่งมานี่แถลงหลาย
ทะเลอะไรดิ
แถลงแล้ว
ยับเข่ายับเข่าแล้วนี่
หาหมอนมาได้บ่ได้หาหาเองได้หมอนน่ะป้าบัดให้เฮาเด็ดหัวผัดบ่มีขาโต
ใช่เงินประเกณฑ์จะมีแหละ
อือฮึ
ทุกคนไปป้าไปแล้วมือเฮินไปเฮินมัน ที่มาเสาแหล่เลือดแต่จานลองผู้เดียวนางกระปนกิดเป็ดบ่มีหยังดอกพา
นี่บ่ล่ะ สูดอากาศสูดอากาศ
อืม
เห็นอะไรไหม
พาทุกคนมา มาต้อนรับเพิ่นซื่อๆมาแต่บางกอกว่าซั่นซะ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันสองอาทิตย์ปลายนี่ก็มีความคิดฮอดกันเด้อหลานน้อยกับจันลอง ขอตัวไปก่อนเด้อรออาจารย์
อือฮึ บายบาย เออแม่แหละแม่แหละ ฝากช่องเราหน่อยคันกดคันกดไลค์กดแชร์น่ะป่ะน่าจะถือรางวัลที่หนึ่งไปอ่าเธอ
ขอทาเลยเนาะ
แต่อย่าลืมแจ้งจ้างจ้างเสาเหล็กไปเด้อ
อืม
ทั้งยิงและชายเด้อ
แม่นแล้วฝากซองหน่อยเด้อ
อือฮึ
บ๊ายบายค่ะมิสเตอร์บีนนะเซตบ่นี่ <laughs> บ๊ายบาย